สวัสดีครับ ผมจะมาแสดงความสามารถ คอยชมนะครับ
เผ่ากีล่าสัตว์ เผ่ากีล่าสัตว์ ข้าแจคาน ข้าแจคาน ถลกหนังมันออกมาหมด ถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ว้าว เสียชีพอย่าเสียสัตย์ ระเบียบวินัยไม่เคยทำให้ผู้ใดตกต่ำ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้จะพาทุกคนทุกท่านมาชมกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราษฎร์อุทิศ ซึ่งกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราษฎร์อุทิศนี้ สร้างให้ผู้เรียนมีคุณธรรม เน้นปลูกฝังให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัย สนุกสนานเริงร่า มีพัฒนาการตามวัย ภายใต้กฎระเบียบ
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เราลูกเสือของทิวราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
ตามระเบียบ
มีจรรยารักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักใคร่ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบาน เพราะกิจการลูกเสือไทย ลูกเสือคือกิจกรรมหนึ่งไม่ใช่วิชา ดังนั้นกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราษฎร์อุทิศ จึงเน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติและมีส่วนร่วมในกิจกรรม มีความสนุกสนานเริงร่าภายใต้กฎกติกาและมารยาท มาเรียนให้สนุกและเล่นให้มีความรู้กับคุณครูบ้านดอนนะครับ
Okay. Yeah.